สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ มิถุนายนนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาดูดวงส่วนตัวกับผม ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกับผมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ ในช่วงเดือนมิถุนายน อี พี หลังเนี่ย จะเห็นภาพของการที่ห้าไม้เท้า มีใครสักคนหนึ่งเนี่ยจ้องที่จะทำร้ายคุณ ทั้งที่เคยผูกพัน ทั้งที่เคยเหมือนกับมีห้าไม้เท้า หมายความว่าเคยมีความรัก เคยร่วมเดินทาง เคยผ่านผ่านปัญหาอุปสรรค เคยทำทุกอย่างเพื่อกันและกันนะ มันเหมือนกับเปรียบเสมือนกับคนที่เคยห่วงใยดูแล คนที่เคยเหมือนกับดูแลรักกันอดทน ผ่านปัญหาหลายอย่างผ่านทุกข์ผ่านสุขมาด้วยกัน แต่วันนี้เขากลับเลือกที่จะทำร้ายกัน เขากลับเลือกที่จะเห็นไหม ทำร้ายคุณทั้งที่คุณพยายามแบบเตือนสติเขาที่คุณพยายามดึงสติเขาอะฉะนั้นไพ่ใบนี้นะครับทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภหรือว่าเหมือนกับมีใครสักคนหนึ่งกำลังจ้องจะทำร้ายคุณหรือว่าคิดไม่ดีคิดไม่ซื่อโดยการนอกใจโดยการทำสิ่งที่ไม่ดีหลงลืมความรู้สึกนะครับทั้งที่คุณพยายามดึงสติเรียกสติพยายามเตือนสติเขาแล้วนะแต่เขาก็ยังทำร้ายกันไม่เลิกครับก็เลยมีพลังงานของไพ่ Two of Pentacles เข้ามาหมายความว่าชาวราศีพฤษภเริ่มกลับมายืนด้วยขาของเราก็เลยเหมือนกับถือเหรียญสองเหรียญในมืออะช่วงนี้เหมือนกับการปรับสมดุล การปรับชะตาชีวิตของชาวราศีพฤษภที่ดวงชะตาเริ่มกลับมายืนด้วยขาของเรา เริ่มกลับมาโฟกัสเรื่องการเงิน เริ่มกลับมามีเรื่องของ Two of Pentacles คือเรื่องชะตาที่เขาเรียกว่าอะไรอะ มองหาสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่สิ่งเหล่านั้น ก็เลยทำนายว่าเหมือนกับคุณเลือกได้แล้วว่าเราจะไม่ยอมจมปัก เราจะไม่ยอมเสียเวลา เราจะไม่ยอมกลับไปไร้คุณค่าเห็นไหม กลับไปยืนให้ใครสักคนทำร้ายหรือยอมถูกทำร้าย หรือทำไปเหมือนกับคนไม่มีค่าหรือสิ่งของของตายอีกแล้วอะ ฉัน Two of Pentacles กับไพ่ห้าไม้เท้าหมายความว่าหลายคนเนี่ยอาจจะอยู่กับความรักที่อดทนต่อสู้เพื่อคนรักมาตลอด หรือเคยอยู่ความรักที่เคยไว้ใจเคยเชื่อใจกัน แต่วันนี้อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนไม่มั่นคง โดนหลอกโดนลวงโดนนอกใจ เปลี่ยนไปก็มี แต่เหมือนกับคุณเองเห็นไหมมือสองข้างยังจับสิ่งดีๆยังมีสิ่งดีอยู่ในการกระทำของคุณเอง ก็เลยทำนายชะตาชีวิตของชาวราศีพฤษภช่วงนี้คืออย่าไปเสียเวลาง่ายๆเลยอย่าไปให้ค่ากับสิ่งที่มันทำร้ายเรา อย่าให้ไปให้คุณค่ากับสิ่งที่ไม่ดีใครที่คิดอาฆาตคิดพยาบาทคุณเนี่ยกลับมาทำสิ่งดีด้วยมือของเรากลับมาเชื่อมั่นในการกระทำกลับมาโฟกัสเรื่องการงานการเงินชะตาชีวิตของตัวเองยืนด้วยขาของตัวเองแค่รู้ว่าตัวเองเป็นยังไงก็พอแล้วอะไพ่ใบนี้บอกแบบนั้น ไพ่ใบที่สามเพราะมีการเปลี่ยนแปลงของเรื่องของกงล้อแห่งโชคชะตาหรือ The Wheel of Fortune ครับมันคือการเปลี่ยนแปลงหมายความว่าใครที่คิดทำร้ายหรือคิดไม่ดีกับคุณหรือคิดชั่วคิดจ้องจะทำร้ายคุณเนี่ย The Wheel of Fortune หมายความว่าสิ่งที่คุณเคยทำเคยเชื่อเคยทนเจ็บเคยโดนทำร้ายไปก่อนเนี่ยแน่นอนอาจจะมีการที่เสียสมดุลไปบ้างหรือรู้สึกเจ็บรู้สึกเสียใจรู้สึกทุกข์นะครับหรือรู้สึกไม่ดีกับสิ่งชีวิตที่ผ่านมาบ้างแต่สิ่งเหล่านั้นคือ Wheel of Fortune ครับจากนี้ไปในช่วงของเดือนมิถุนายนวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ มิถุนายนจนถึง Wheel of Fortune คือสิ้นปีนี้ชาวราศีพฤษภจะมีการที่ ผ่านปัญหาผ่านทุกข์ผ่านทุกอย่างหลุดพ้นจากเวรกรรมหลุดพ้นจากสิ่งที่มันเป็นปัญหาในชีวิตเปลี่ยนจากอะไรหน้ามือหน้าเหรียญกับเหรียญกับด้านหน้ามือเป็นหลังเท้าเปลี่ยนจากหน้าจากสิ่งไม่ดีกลายเป็นดีเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีเลยนะและ The Wheel of Fortune หมายความว่ากงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยดาบนั้นคืนสนองคนที่คิดทำร้ายคุณหรือทำไม่ดีกับคุณไปสุดท้าย จะไร้คุณค่าด้วยตัวของเขาเองไม่พอแต่ Wheel of Fortune จะแพ้ภัยตัวเองกงกรรมกงเกวียนกรรมจะตามทันเขา ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่สามใบเนี่ยหมายความว่าคนที่ทำร้ายคุณไปหรือทำไม่ดีคุณไปเนี่ยสุดท้ายมันไปไม่พ้นหรอกหนีไม่พ้นเวรกรรมกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าคุณจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีแต่เขาจะกลับมาชดใช้ชดเชย ผลของกรรมกลับมาได้รับกรรมเลยมีไพ่ของการที่ทำไมถึงชดใช้ชดเชย อัศวินถือไม้เท้าครับมันคือการที่เขาทำอะไรโดยที่ไม่ได้คิดถึงความรักไม่ได้คิดถึงปัญหาที่เคยทำอ่ะ เรียกว่าทำตามอารมณ์ดีกว่าเรียกว่าทำตามสนองอารมณ์ตัวเองให้ตัวเองรู้สึกว่าทำร้ายเราได้ก็ทำอ่ะ ฉันในอัศวินถือไม้เท้าหรือ Knight of Wands ใบนี้ทำนายแล้วว่าชาวราศีพฤษภหลายท่านในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ มิถุนายนเนี่ย เห็นไหมถือไม้เท้ากลับมาเจอปัญหาก็กลับมาหาเราทุกทีเจอทางตันหรือมีปัญหาชีวิตหรือรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยทำร้ายใครไปกลับไม่คิดแต่พอตัวเองเจ็บบ้างโดนทำร้ายบ้างเริ่มได้รับกรรมตามสนองได้รับเวรกรรมหรือเริ่มสูญเสียผลประโยชน์คุณไม่ได้ยอมให้เขาทำร้ายแล้วอะนะครับคุณไม่ได้ไปให้ตัวเองไร้ค่าหรือว่าลดคุณค่าตัวเองกลับได้ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงที่ดี ทำให้เขาอัศวินถือไม้เท้ารีบเร่งกลับมารีบแก้รีบกลับมาชดใช้เวรชดใช้กรรมมันคืออัศวินถือไม้เท้าคือการกลับมาพ่ายแพ้แพ้ภัยตัวเองนั่นเองครับฉันคนรักของชาวราศีพฤษภผมนายแบบนี้กันว่าใครที่ทำร้ายชาวราศีพฤษภไว้เนี่ย รีบกลับตัวกลับใจซะนะรีบเปลี่ยนแปลงซะนะอย่าลืมสิ่งดีๆอย่าลืมเวลากลับไปคิดทบทวนมีสติได้แล้วนะเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าอัศวินถือไม้เท้าคือกรรมมันจะตามทันนะครับมันจะแพ้ภัยตัวเองคุณจะได้รับสิ่งที่คุณทำไว้คุณทำร้ายกันเท่าไหร่เขาทำร้ายชาวราศีพฤษภเท่าไหร่ เขายิ่งเจ็บเขายิ่งเสียใจเขายิ่งร้อนรนเขายิ่งเจอความทุกข์เจอปัญหาเจอเวรกรรมตามทันเท่านั้นครับฉันพลังของไพ่ใบต่อมาทำไมถึงพูดแบบนั้นเพราะมันเป็น The Lover ครับมันคือความรักแท้มันคือความรักมันคือความจริงใจไม่ต่อให้มันจะเป็นยังไงก็ตามแต่อย่างน้อยมันคือความรักอย่าลืมว่าเราเคยบอกรักอย่าลืมว่าเราเคยรักกันอย่าลืมว่าเราเคยใช้เวลาร่วมกันหลายคนจะถึงขั้นแต่งงานผ่านอะไรกันมาเยอะใช้เวลาอยู่ร่วมกันมีสารทุกข์สุขดิบอย่าลืมที่เคยทำสิ่งดีอย่าลืมที่เคยต่อสู้อย่าลืมที่เขาเคยเหมือนกับ พยายามทำสิ่งดีๆต่างๆนานาของกันและกันน่ะเจ้า The Lover หมายความว่าความรักแท้ครั้งนี้ถ้าเกิดคนรักของชาวราศีพฤษภเสียมันไปหรือทำร้ายมันไปเนี่ยสุดท้ายเขาจะร้อนรนสุดท้ายเขาจะได้รับกรรมสุดท้ายเขาจะแพ้ภัยตัวเองพ่ายแพ้ให้ The Lover หมายความว่าพ่ายแพ้ให้แต่รักแท้พ่ายแพ้ให้กับความรักความจริงใจ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าเขาทำร้ายรักแท้ได้ทำร้ายคุณได้เนี่ย เขาก็ทำชั่วทำเลวทำร้ายคนอื่นได้เช่นกันฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นกรรมตามติดตัวเขามันจะเป็นกรรมตามสนองเขาแต่คุณ The Lover ครับ หลุดพ้นจากกรรมหลุดพ้นจากสิ่งชั่วร้ายหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีหลุดพ้นจากปัญหาชีวิตและการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดี ฉะนั้นพลังงานของชาวราศีพฤษภช่วงนี้หมายความว่าถ้าเกิดใครหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ไปเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงนี้จนถึงสิ้นปีเนี่ยไงก็หลุดพ้นอยู่แล้วมันจะมีการเงินการงานที่เริ่มกลับมายืนด้วยขาของตัวเราเองได้มากขึ้น และ The Lover เริ่มมีคนรักเริ่มมีคนเมตตา ไม่มีเขาเรากลับมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมเรากลับมีเงินเหลือเยอะกว่าเดิมเรากลับมีความสุขรู้แบบนี้ไม่ต้องไปอยู่กับเวรกรรมออกมาจากเวรกรรมออกมาจากการเสียเวลาเสียคุณค่าและคุณค่ามานานแล้วรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามากขึ้นด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือทูตสวรรค์ นะครับหรือศาสนาของชาวราศีพฤษภพุทธคริสต์อิสลามหรือว่าคนที่ไม่ฝึกศาสนาอะไรก็แล้วแต่นะ สิ่งเหล่านี้มันคือการได้รับจากร้ายเห็นไหมกลายเป็นดีนี่คือสิ่งที่ดวงชะตาชาวราศีพฤษภหลายท่านเป็นนะครับมันคือการที่อะไรที่สูญเสียไปที่มันทุกข์อะไรที่มันเดือดร้อนร้อนตัวแน่นอนมันเกิดขึ้นเป็นธรรมดาในเมื่อมีความทุกข์ ก็ต้องมีความสุขเข้ามาอีกไม่ไกลครับเพราะฉะนั้นจงยอมรับความจริงจงเก็บมาเป็นแรงเรียนรู้จงค่อยๆแก้ค่อยๆออกค่อยๆไข ฉะนั้น Temperance หมายความว่าราศีพฤษภช่วงนี้ดวงชะตาของคุณจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีและอะไรที่กำลังทุกข์อะไรกำลังร้อนอยู่เนี่ย จะได้รับการคืนดีชดใช้ชดเชยนะครับเขาจะกลับมาชดใช้เป็นชดใช้กรรมชดใช้ชดเชยสิ่งที่เขาทำร้ายคุณแต่ The Temperance หมายความว่าคุณจะกลับไปให้กับความรักกับสิ่งที่เคยเจ็บเคยเสียใจจะกลับไปปรับความเข้าใจกันได้ไหม ไพ่ใบนี้ก็แนะนำเช่นกันว่าใครที่เพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปเนี่ย อาจจะลองชั่งใจอาจจะลองใช้ความรู้สึกอาจจะลองส่งคลิปนี้เพื่อเตือนสตินะครับหลายๆคนต้องใช้น้ำมนต์เลยนะครับให้มันรู้ให้มันแบบเอออย่าบ้าอย่าแบบหลงผิดอย่าทำชั่วทำเลวนะครับได้แล้วประมาณนี้ มาดูไพ่ของชาวราศีพฤษภที่ไพ่สามใบนี้ดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็การแนะนำ Six of Cups นะครับหรือไพ่หกถ้วยหลายคนเจอกันตั้งแต่แรกอยู่กันมาหลายปีรักกันตั้งแต่สมัยแบบเด็กๆหรือว่าแบบหกถ้วยคือการอยู่ด้วยกันหรือมองถึงการมีบุตรเลยนะสร้างครอบครัวหรือหลายๆคนเป็นอย่างนั้นแล้วอะฉันหกถ้วยหมายความว่าเคยรักเคยดีต่อกันเคยหยิบยื่นสิ่งดีต่อกันเนี่ย วันนี้กลับเลือกที่ทำร้ายวันนี้กลับเลือกที่จะอาฆาตพยาบาทวันนี้กลับเลือกที่จะทำสิ่งชั่วสิ่งเลวต่อกันเนี่ย หกถ้วยครับอะไรที่เป็นของเรายังไงก็เป็นของเรา ผมเลยนะว่าความรักของชาวราศีพฤษภปัญหาความรักหรือสิ่งที่คุณเจอเนี่ย สุดท้ายมันจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีสุดท้ายคนที่ทำร้ายคุณไปจะกลับตัวกลับใจกลับมาทำคืนคืนดีกลับมาทำดีชดใช้เป็นชดใช้กรรมชดใช้ชดเชยให้กับคุณแต่ถ้าเกิดคุณไม่กลับไป ชีวิตคุณ The Lover หกถ้วยจะพบเจอความสุขที่เหมาะสมพบเจอความรักที่ดี เหมาะสมกับชีวิตคู่แท้คู่ชีวิตนะครับร่วมทุกข์ร่วมสุขเติบโตเติบใหญ่ แก่เฒ่าไปด้วยกันไม่ใช่คนที่มีปัญหามีทุกข์มีชั่ว ก็ทำร้ายกันก็ทิ้งกันไปอย่างเงี้ยมันไม่ใช่คู่ชีวิตนะมันเขาเรียกว่าคนคู่เวรคู่กรรม Wheel Fortune ด้วยซ้ำฉะนั้นพลังงานของไพ่ใบต่อมาคือเจ็ดไม้เท้าครับ แนะนำชาวราศีพฤษภช่วงนี้เลยว่าพยายามต่อสู้เพื่อตัวเราเองก่อนเลือกตัวเองก่อนมันไม่ผิดคลิปนี้ผมแนะนำแบบนี้เพราะว่าหลายๆคลิปผมอาจจะมีการให้คุณไปต่อสู้เพื่อใครสักคนหนึ่ง เจ็ดไม้เท้าเคยทำแล้วนี่ครับ เคยต่อสู้เคยอยากจะพยายามตามเขากลับมาหลายคนแบบอยากจะรักอยากจะไปต่อกับเขาอะแต่เจ็ดไม้เท้าเหมือนเรารักอยู่ข้างเดียวเหมือนเราสู้อยู่ฝ่ายเดียว ฉะนั้น สู้เพื่อตัวเองครับทำเพื่อตัวเอง ช่วงนี้กลับมาโฟกัสตัวเองก่อนนะชาวราศีพฤษภหลายท่าน แนะนำแบบนั้น เอาตัวเองก่อนให้ยืนด้วยขาของเราให้ยืนด้วยการกระทำของเราก่อน เชื่อมั่นในการกระทำของเราด้วยไพ่ใบนี้แนะนำแบบนี้นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือเด็กถือถ้วย ชะตาชีวิตที่ผมแนะนำไปมันสุดท้ายแล้วเนี่ยตั้งแต่มิถุนายนวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ จนถึงปี สองพันสิบแปด สิ้นปีนี้ เด็กถือถ้วยอ่ะ จะได้รับโอกาสดีๆในชีวิต จะได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ดีในชีวิตในดวงชะตาของชาวราศีพฤษภเอง จะได้รับอะไรที่มันจับต้องรางวัล เห็นผลเกิดผลแล้วนะ ฉะนั้นเด็กถือถ้วยหมายความว่าการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่ดีกว่าเดิม มีโอกาสได้พบเจอความรักใหม่ๆ คนรัก The Lover คู่รักรักแท้ที่ดีกว่าเดิม คู่บุญคู่บารมีเสริมดวงเสริมบุญเสริมหน้าเสริมวาสนา นะครับ ส่วนคนรักที่เลิกลาไป สุดท้ายจะกลับมาขอโอกาสกลับมาขอคืนดีอยู่ที่ว่าคุณเด็กถือถ้วยอ่ะ จะให้เขาไหมจะให้อภัยจะให้โอกาสจะกลับมาเริ่มต้นให้ดีกว่าเดิม แก้ไขสิ่งที่เคยผิดพลาดกันไป แก้เวรแก้กรรมกันหรือเปล่านะครับ ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ของ Five of Pentacles ครับ บทสรุปดวงชะตาเลยนะ อยู่ตรงไหนแล้วลำบาก อยู่ตรงไหนแล้วทุกข์ อยู่ตรงไหนแล้วเหนื่อย ออกมาหาสิ่งดีๆบ้าง ออกมาหาเงินหาทอง ออกมาทำมาหากินบ้างนะครับ หรือ Five of Pentacles หมายความว่าการกลับมาฮิวใจตัวเอง การกลับมาเปิดรับสิ่งดีเพื่อตัวเราเองบ้างครับ แม้วันนี้จะทุกข์ แม้วันนี้จะเหนื่อย แต่สิ่งดีๆบนโลกใบนี้มันเยอะ ชั้นห้าเหรียญหมายความว่าชาวราศีพฤษภจะพบเจอความรักที่ตามหา ความรักที่เหมาะสมสิ่งดีที่จะเจอ นะครับ อย่าเพิ่งท้อนะ เนี่ยมันแค่บทสรุปบอกคุณแบบนี้ ชั้นดวงชะตาของชาวราศีพฤษภแนะนำว่า Survivor ครับ แฮนเซล ต้องคู่กับเกเทลนะ คุณต้องอยู่คนรักคู่รักคู่ทุกข์คู่ยากคู่ชีวิต ร่วมทุกข์ร่วมสุข ไม่ใช่เหมือนกับมันไม่ใช่เกเทลอะมันไปร่วมรบกับเราแต่แม่งกลับทิ้งเรากลางทางแต่แม่งกลับทำร้ายเราแบบเนี้ย ฉะนั้นสู้ต่อไปครับ เพื่อตามหาคนรักคู่แท้คู่ชีวิตและ สู้เพื่อตัวเองด้วยนะ อย่าลืมนะครับ เข้มแข็งและกล้าหาญด้วยเช่นกันเพื่อตัวเราเองลุกขึ้นสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณชาวราศีพฤษภทุกท่านที่มาดูคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ